คำทำนายในอดีต ชาติกำเนิดของคนเกิดทั้ง 7 วัน คุณจุติมาจากที่ใด หลายคนคงเชื่อเรื่องอดีตหรือเรื่องราวกำเนิดของเราว่า ก่อนจะเป็นคนในวันนี้เราเกิดมาจากอดีตแบบไหน วันนี้ทางช่องของเราจึงนำคำทำนายเรื่องราวกำเนิดของเราในอดีตกาลว่าชาติที่แล้วคุณเป็นใคร ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ทำนายว่าจุติมาจากนครนาคราช มีเสน่ห์เดชานุภาพจะได้เป็นใหญ่ มากชู้หลายคู่ครอง ตามตำนานท่านว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นมักขาดมิตรผิดญาติ พึ่งพามิได้ อาศัยเงินทองมือซ้ายมือขวามาเป็นพี่น้อง ครองตัวมั่นคง ใจจิตคิดตรอง เพื่อนฝูงขอบใจ มานะโกรธง่าย ใจแข็งปากกล้า พี่น้องเขาว่าไม่เกรงเถียงสิ้น มีแผลสำคัญ ท่านว่าถูกไฟสองครั้งไม่เป็นไร แทบตายลำบาก เป็นเพราะผู้ใหญ่สองครั้งไฟไหม้ ภายหลังได้ดี ครอบครองท่วงทีนามชื่อธาตุไม้ ผู้ที่เกิดวันอังคารทำนายว่าจุติมาจากแดนนรก มีกำลังแรง ใจแข็งนักรบ ชอบอาสาเจ้านายออกทัพจับศึก ตามตำนานท่านว่าผู้ที่เกิดวันอังคารผมไม่ดก อยากสกรกพันคอ ใจคอไม่ท้อ โรคโมโทสัน ที่พักอาศัยไม่สู้มั่นคง เพราะว่าญาติพี่น้องมักจะให้ทุกข์ภัย นำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้อยู่เนืองๆ ได้ดีสี่หนยากจนลำบาก เพราะว่าที่ไร่ที่นาว่ามีปัญญา รูปทรงสะคราน เจรจาอ่อนหวาน มีความอุตสาหในหน้าที่การงาน ธาตุหินแข็งกล้านามชื่อราชสีห์ ผู้ที่เกิดวันพุธทำนายว่าจุติมาจากลังกาทีปมักได้ดี มีทรัพย์มาก ได้คู่ครองที่ดี มีวาสนาสูง ตามตำนานท่านว่าผู้ที่เกิดวันพุธมีบุตรชายหญิง ใจดีมักง่าย ญาติพี่น้องพึ่งพามิได้ เงินทองหาได้เก็บไว้ไม่ค่อยอยู่ ถ้าได้บวชเรียนจะได้ดีมีชื่อเสียง อุตสาหกำหนด ช่างมด ช่างหมอ เป็นคฤหัสถ์ลำบาก เจ้าชู้หลายเมีย เงินทองไม่มี ตกยากสี่ทีได้ดีสามหน นามธาตุช้างเฒ่า ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีทำนายว่าจุติมาจากสวรรค์ เป็นคนที่มีสติปัญญาดี รู้หลักนักปราชญ์เป็นที่ปรึกษาของคนทั่วไป ตามตำนานท่านว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี รูปร่างสันทัด มัธยัสถ์ใจดี ถ้าเกิดที่นี่จะได้ดีในถิ่นอื่น ภายหลังยินดีที่คนอาศัย ทำใจมักง่าย มักเชื่อใจคนง่าย ทำคุณบูชาโทษ คนเขามักโกรธกล่าวโทษนินทาว่าร้ายภายหลัง ต้นปลายมั่นคงกลางถึงลำบากนามธาตุน้ำ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ทำนายว่าจุติมาจากอุตรกาโรทวีป มักได้ดีมียศถาบรรดาศักดิ์ แต่งตัวไม่เป็นชอบเก็บตัวสังคมไม่เก่ง ตามตำนานท่านว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ทุกข์ภัยไม่มี เจรจาพาทีมีความซื่อสัตย์ ขัดใจสิ่งใดไม่ค่อยออกอัด เพื่อนฝูงมีน้อยเมื่อน้อยลำบาก ตกจากช้างม้าแล้วเป็นกำพร้า มารดาตายก่อนเป็นม่ายสองหน ผลนั้นมั่นคง มักจงไว้ใจ กระจุกกระจิก ถ้าโกรธใจร้ายไม่สู้มากความ รูปโฉมงดงาม ปรามใจยั้งหยุด ชอบเก็บตัวไม่ชอบซุกซน มียศศักดิ์สูงนามธาตุลม ผู้ที่เกิดวันเสาร์ทำนายว่า จุติมาจากเขาไกรลาศ มีฤทธิ์มีเดช มีอำนาจวาสนา อาสาเจ้านาย จะได้เป็นใหญ่เป็นเจ้าคนนายคน ตามตำนานท่านว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์มีจิตใจมักง่าย ญาติพี่น้องใจจิตคิดปอง จองหองต่อกัน โมโหดื้อรั้นไม่มั่นไม่คง กับผู้อื่นชื่นชมนักหนา บ้านนอกคอกนาไม่มีจิตปรารถนา ชังใครชังนักรักใครรักจริง พี่น้องด้วยกันไม่หวังถวิล ผิดด้วยสตรีนามธาตุไฟ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ทำนายว่าจุติมาจากเมืองกลิงคราช เป็นคนใจแข็ง เคียดแค้น โกรธง่ายหายเร็ว ตามตำนานท่านว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ จิตใจมักง่าย เงินทองใช้จ่ายมักง่ายจ่ายไป ทำคุณกับผู้ใดเหมือนไฟตกน้ำ รักใครแล้วลึกล้ำ ไม่คลำดูผิด ซื่อตรงต่อมิตร ไม่คิดเงินทอง มีคดีมาต้องสองทีสามที พลัดพรากจากที่หลายครั้งหลายครา สามครั้งได้ดีเพราะมีปัญญา ญาติพงศาเขาไม่นำพา นามพญาครุฑ ก็จบไปแล้วนะครับกับแม่นจนขนลุก เปิดคำทำนายในอดีต ชาติกำเนิดของคนเกิดทั้ง 7 วัน คุณจุติมาจากที่ใด ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้